นายอำเภอรือเสาะมอบเกียรติบัตรอาสาสมัครประจำหมู่บ้านดีเด่นที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละและทุ่มเทในการดำเนินงานยืนยันและพิสูจน์ตัวตนหมอพร้อมดิด ผลงานผ่านเกณฑ์ร้อยละห้าสิบของจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมางานประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาประชาคมอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสนายซูปิยันแดมอเลงนายอำเภอรือเสาะเป็นประธานมอบเกียรติบัตรพร้อมให้โอวาทแก่อาสาสมัครประจำหมู่บ้าน อสมจำนวนทั้งสิ้น สามสิบสี่ รายเทศบาล สอง รายโรงพยาบาลรือเสาะ สอง รายและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอำเภอรือเสาะ สามสิบ รายโดยมีนายสมสุดดีนหามะผู้อำนวยการโรงพยาบาลรือเสาะนายมะมะซูกีสามะแอสาธารณสุขอำเภอรือเสาะพร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งเข้าร่วมพิธีทั้งนี้เพื่อเป็นการยืนยันและพิสูจน์ตัวตนหมอพร้อมดิดเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขมี สี่ จังหวัดนำร่องคือแพร่ร้อยเอ็ดเพชรบุรีและนราธิวาสซึ่งอำเภอรือเสาะมีผลการดำเนินงานผ่านเกณฑ์ร้อยละ ห้าสิบจุดหกหก ของจังหวัดนราธิวาส การขับเคลื่อนงานภายใต้ความร่วมมือของนายซูปิยันแดเมาะเลงนายอำเภอรือเสาะและหน่วยงานราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและภาคประชาชนและอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน อสมที่ได้ติดตามให้ประชาชนในพื้นที่เขตรับผิดชอบมารับบริการการยืนยันและพิสูจน์ตัวตนหมอพร้อม อม ดิดทำให้อำเภอรือเสาะมีผลงานผ่านเกณฑ์ร้อยละ ห้าสิบจุดหกหก การมอบเกียรติบัตรในครั้งนี้ให้แก่อาสาสมัครประจำหมู่บ้าน อสมซึ่งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละและทุ่มเทในการดำเนินงานการยืนยันและพิสูจน์ตัวตนหมอพร้อมดิดโดยนายซูปิยันแดเมาะเลงในอำเภอรือเสาะได้กล่าวให้โอวาทขอบคุณชื่นชมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานต่อไปขอให้ดำรงรักษาคุณงามความดีมีพลังใจและพลังสติปัญญาที่เข้มแข็งเพื่อสร้างสรรค์ชุมชนสังคมและประเทศชาติสืบไป
หัวหน้าส่วนราชการนะครับ แล้วก็ พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ พี่ๆนะครับ พี่ๆเพื่อนๆอสมทุกท่านครับ ก็วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับอสมนะครับที่ได้ประกาศนียบัตรที่หมู่บ้านเนี่ยที่ทำยืนยันตัวตนได้ร้อยละห้าสิบนะครับ ก็ทั้งอำเภอรือเสาะก็ก็มากพอสมควร วันนี้กี่รายนะสี่สิบ สี่สิบ
สามสิบสามราย
สามสิบสามรายนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็ก็ให้ให้ว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าการรักษาปัจจุบันเนี่ย พวกเราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการรักษา ในเรื่องการป้องกันเนี่ย ยังยังยังไม่ขับเคลื่อนเต็มที่นะครับ แล้วก็ในอำเภอก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและในอนาคตเนี่ยนะครับผู้นำท้องที่นะกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ท่านผู้นำท้องถิ่นนะครับ ก็สมาชิกอบตผู้นำศาสนาด้วยนะครับกลุ่มสตรีกลุ่มเยาวชนเนี่ยคนเหล่านี้ทั้งหมดต้องร่วมมือกับอสม นะครับในการดูแลสุขภาพของพี่น้องเราในทุกหมู่บ้านชุมชนนะครับต่อไปเราจะเน้นการป้องกันนะฮะการป้องกันโรคในหมู่บ้านชุมชนเป็นหลักและก็ทำยังไงก็ได้นะครับภาคีเครือข่ายทุกทุกกลุ่มในหมู่บ้านต้องร่วมมือกันว่าต้องร่วมคิดร่วมทำมีเป้าประสงค์คือต้องทำยังไงให้พี่น้องเราในหมู่บ้านเนี่ย สุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยอันนี้เป็นหลักเลยนะครับส่วนที่สองเนี่ยลำดับรองลงมาคือ ป่วยแล้วเป็นโรคแล้วต้องบำบัดฟื้นฟูอันนี้เป็นหน่วยรองว่าเราในชุมชนจะร่วมมือต้องทำยังไงให้การบำบัดฟื้นฟูในหมู่บ้านชุมชนเราเนี่ยทุกคนต้องมีส่วนร่วมไม่ใช่เฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้นที่ต้องดูแลแต่ทุกคนเพื่อนบ้านทุกคนในหมู่บ้านชุมชนต้องมีส่วนร่วมด้วยในการที่จะฟื้นฟูและดูแลพี่น้องเราที่เจ็บป่วยได้ไข้ในหมู่บ้านนะครับก็ นายอำเภอบอกว่าถ้าพวกเราร่วมกันจริงๆนะครับพี่น้องเรานะครับในหมู่บ้านหรือในชุมชนเนี่ยจะได้รับการ ดูแลในเรื่องของสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็คุณภาพชีวิตของพี่น้องเราเหล่านั้นก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ให้เอาว่าสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ